หน้าต่อไป หน้าสิบเก้า หน้าสิบเก้า นอกจากเราจะ มีเส้นทางอุดมศึกษาของเราแล้ว นะครับ นอกจากเราจะ แสดงความเหนือชั้นนอกจากเราจะสง่างามผ่านเส้นทางอุดมศึกษาของเราแล้วเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป เรามีนวัตกรรมพัฒนาของเรา embodiment ขึ้นมาให้มันเป็นรูปเป็นร่างช่วยกันทุกพื้นที่ทุกสปสคือโครงการชุมชนดีพอครับ ชุมชนดีพอเป็น Immunize Community Immunize แปลว่าภูมิคุ้มกัน เรากำลังสร้างนวัตกรรมที่มันเป็นภูมิคุ้มกันทางสังคมครับ แนวทางการดำเนินการหนึ่งสปสอย่างน้อยหนึ่งชุมชนดีพอ ไม่ต้องถามว่าใช้งบประมาณจากไหนเพราะมันไม่ต้องใช้งบประมาณ ถ้าเรา คิด ตั้งคำถามให้มันดีและมีคุณภาพ มันมีอยู่แล้ว เหลือแค่หยิบมันมาอธิบาย นะครับเพราะงั้นถือโอกาสวันนี้ได้ ปิดท้ายรายการด้วยเชิญชวนพวกเรา สร้างสรรค์ชุมชนดีพอในทุกสวส นะครับในทุกสวส รบกวนเปิดดูหน้ายี่สิบนะครับ ภูมิคุ้มกันทางสังคมนะครับเราพูดถึงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นะครับพูดถึงปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอะไรต่างพูดมาเยอะแล้ว นะครับมีเหตุมีผลมี พอประมาณสุดท้ายมีภูมิคุ้มกัน มันคืออะไรภูมิคุ้มกันมันเป็นเหมือน สิ่งที่มันเป็นนามธรรม มันต้องอาศัยแนวคิดทางนวัตกรรมที่จะ embodiment หรือประกอบมันขึ้นมาให้เป็นรูปเป็นร่างสัมผัสจับต้องได้ ตอนนี้โครงการชุมชนดีพอเป็นโครงการของสถาบันเรียนรู้เพื่อปวงชน ใครเอาชื่อนี้ไปใช้ต้องอยู่ ในแนวทางของเราเพราะนี่มันเป็นของของเราทุกคน นะครับ วิธีคิดเรื่องนี้ก็คือว่า เราจะร่วมกัน input input นะครับดูช่อง input นะครับหมายเลขหนึ่ง อินพุตแนวคิดชุมชนดีพอเนี่ยเข้าไปที่แกนนำชุมชน นะครับดูฝั่งซ้ายสุดก่อนนะครับเข้าไปที่แกนนำชุมชน โดย โดยผมคาดหวังว่า หนึ่งแกนนำชุมชนคือนักศึกษาหนึ่งคนของเรา เราเป็นอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ต้องชัดเจนร่วมกันว่าเราพัฒนาชุมชนท้องถิ่นผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทครับ เราไม่ได้เข้าไปพัฒนาชุมชนท้องถิ่นโดยตรง เราพัฒนาผ่านลูกศิษย์เรา ผ่านกระบวนการเรียนรู้ปริญญาตรีปริญญาโทของเรา เพราะฉะนั้น Immunize Community ชุมชนดีพอเราผมคาดหวังว่าหนึ่งแกนนำชุมชนคือ หนึ่งนักศึกษาเรา เพราะฉะนั้นทุกสพส ผ่อนคลายไหม ถ้าจะบอกว่าหนึ่งสพสอย่างน้อยหนึ่งชุมชนดีพอมันมีมีนักศึกษาอยู่เจ็ดสิบคนก็กี่กี่ชุมชน ก็เจ็ดสิบชุมชน ก็แค่นั้นเอง เออ อ่าโดยโดยนะครับ การอินพุตเข้าไปเราจะใช้เรื่องของการจัดการความรู้แต่เป็นการจัดการความรู้ในท้องถิ่น นะครับเราจะใช้เรื่องการจินตนาการทางสังคม เราจะใช้เรื่องนวัตกรรมการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นซึ่งเป็นอาชีพหลักของเราเนี่ยใส่ลงไปในใคร ใส่ลงไปในตัวลูกศิษย์เราซึ่งมันมีเป็นเพราะงั้น นวัตกรรมการพัฒนาจินตนาการการจัดการความรู้ท้องถิ่นมันจึงมีอยู่แล้วในอะไรในคอร์สแพ็กเกจที่เราจะช่วยกันออกแบบ นะครับแล้วก็อินพุตสิ่งเหล่านี้ไปที่ลูกศิษย์เรา ได้แล้วหนึ่งชุมชนดีพอ เมื่อ ลูกศิษย์เราได้รับการอินพุตแนวคิดตัวนี้ไปนะครับลูกศิษย์เราก็จะไปขับเคลื่อน งานเรื่องชุมชนดีพอโดยเริ่มต้นที่ตนเองและครัวเรือน ของตนเองครับ ผมไม่ได้ออกแบบว่าชุมชนดีพอลูกศิษย์เราหนึ่งคนจะต้องไปเรียกประชุมคนทั้งตำบลไม่ใช่ครับ ประชุมมันบ้านมันบ้านเดียวก็พอ ครัวเรือนเดียวก็พอ เพราะอิทธิพลของครัวเรือน มันจะแผ่ขยายออกไปผ่านระบบเครือญาติครับนี่คือการขยายงานที่มีคุณภาพสูงสุดครับ ท่านลุงมาเห็นหลานชายทำสิ่งนี้แล้วเนี่ยลุงรับเอาไปเนี่ยสักแป๊บหนึ่งลุงป้าน้าอาตามหมดครับ นะมันท้าทายตรงนี้ เพราะงั้นชุมชนดีพอ มันจึงเป็นภูมิคุ้มกัน ที่เริ่มต้นจากหนึ่งคน และให้มีอิทธิพลต่อครัวเรือนตัวเอง เมื่อครัวเรือนตัวเองมีภูมิคุ้มกันดีพอแล้วเนี่ย ก็จะเชื่อมโยงไปถึงคนอื่นๆโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นตัวอินพุตนะครับในทุก สาระในทุกรายวิชาที่เราจะเกิดขึ้นในกระบวนงาน <coughs> เรียนรู้ของพวกเราต่อไปนี้เนี่ย ปลายทาง เราสามารถอธิบายมันได้ว่ามันจะเกิดชุมชนดีพอจาก ตัวนักศึกษาหนึ่งคน ที่ไปเริ่มที่หนึ่งคนที่หนึ่งครัวเรือนของตัวเอง สามปีที่เขาอยู่กับเราผมเชื่อว่าหนึ่งครัวเรือนหนึ่งคนที่เขารับอินพุตรับกระบวนการ project based learning ไปจากเรามันขยายได้แน่นอน นะครับ นี่คือเส้นทางที่เราพัฒนาชุมชนท้องถิ่นผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เพื่อไม่ให้ท่านทั้งหลาย หนักใจหรืองงจนเกินไป นะครับ ชุมชน ดีพอนะครับในภาคเรียนที่หนึ่งทับหกแปดนี่ก็ขอให้ มีต้นแบบ แต่ละสปสแต่ละพื้นที่หาต้นแบบก่อนเออไอไอไอ้นายนี่แหละ มันมันท่าทางมันดีว่ะ เออ เรามาขับเคลื่อนชุมชนดีพอที่ครัวเรือนของนายนี้ก่อน <coughs> ขับเคลื่อนแบบไหนขับเคลื่อน ว่า มันต้องมีภูมิคุ้มกัน ถามว่าโทรศัพท์มือถือมีประโยชน์ไหมมี มีโทษไหม เออมันมีทั้งประโยชน์มีทั้งโทษเพราะงั้นสิ่งที่มันจะอยู่รอดปลอดภัยอยู่ร่วมอยู่ได้อยู่รอดอยู่ดีคือภูมิคุ้มกัน เออคือภูมิคุ้มกันมันต้องมี เมื่อ เมื่อมันเกิด กระบวนการเรียนรู้ตรง activity ตรงนี้แล้วเนี่ยตัว value ตัว output มันก็เกิดตามที่เราคาดหวัง นะครับ ไม่อยากให้หนักใจแต่ขอให้มีทุกสปส ที่ ใช้ผังนี้ในการ พัฒนาลูกศิษย์เพื่อสร้างความเหนือชั้นว่านี่คืออุดมศึกษาต้นแบบของการ จัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่น นี่คือสิ่งที่อธิการบดีทั่วประเทศกำลังปวดหัวว่าจะให้คณะไหนไปพัฒนาชุมชน แต่เรามีนักศึกษาร้อยคนเราพัฒนาร้อยชุมชนทันทีครับ แต่คำหรือวาทกรรมที่จะบอกว่าสถาบันเรียนรู้เพื่อปวงชนพัฒนาชุมชนท้องถิ่นด้วยด้วยอะไรเราตอบได้ตรงกันว่าด้วยโครงการชุมชนดีพอ เพราะงั้นหนึ่งพื้นที่หนึ่งสวสหนึ่งสวสเครือข่ายหรืออะไรท่านอยากให้ท่านทำ ภูมิคุ้มกันมันเป็นอะไรที่ ที่พูดง่ายแต่ก็ยาก เช่น ความซื่อสัตย์เป็นภูมิคุ้มกัน สร้างยังไงล่ะ ไม่รู้ เออไม่รู้ จิตสาธารณะจิตอาสา เป็นภูมิคุ้มกัน เออ การประหยัดเป็นภูมิคุ้มกัน ความสามัคคีเป็นภูมิคุ้มกัน แล้วสร้างยังไงล่ะ เออก็ต้องช่วยกัน ช่วยกันออกแบบช่วยกันคิดช่วยกันหานะครับ เพราะฉะนั้น จากเส้นทางอุดมศึกษาของเรามาถึงเรื่องของชุมชนดีพอก็อยาก เชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับได้ลองทำนะครับได้ลองใช้แนวคิดตัวนี้อินพุตไปที่ตัวนักศึกษาเรา เป็นครูบาอาจารย์พวกเราทุกคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าของโครงการชุมชนดีพอ ท่านสามารถเอาไปใช้ท่านสามารถเอาไปเขียนบทความอะไรแล้วแต่ที่ท่านถนัดเอาว่ามาเลยในนามชุมชนดีพอ แต่ถ้าอาจารย์มหาวิทยาลัยอื่นเอาไปใช้ มันต้องคุยกับผมก่อนครับ เราไม่ได้จดลิขสิทธิ์แต่เรานี่คือของเรา นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็ขอให้ใช้ประโยชน์จากแนวคิดตรงนี้นะครับให้มันเป็น เครื่องมือให้เป็นพื้นที่การเรียนรู้ที่แสดงออกว่านี่คืออัตลักษณ์ของเรา ผมถึง พาพวกเราเรียนรู้ว่าอัตลักษณ์ของสถาบันเรียนรู้เพื่อปวงชนคือการจัดการ เรียนรู้ที่ผูกพันกับชุมชนท้องถิ่นไง นี่คือความผูกพัน เพราะเรียนแล้วเอาสิ่งดีๆกลับบ้านครับ เรียนแล้วเกิดภูมิคุ้มกันทางสังคม นะ